ที่หมู่บ้านอุรุเวลาเสนานิคมนั้นมีทิดาเศรษฐีชื่อสุชาดาในวัยสาวเคยบนบานต่อรุกคเทวดาที่สิงสถิตที่ต้นใสรขอให้มีสามีที่มีทรัพย์สมบัติชาติตระกูลเท่าเทียมกันและขอให้ได้บุตรคนแรกเป็นชายเมื่อได้สมความปรารถนาแล้วนางจึงได้เตรียมแก้บนด้วยการหุงข้าวมรุป,ปายาด้วยน้ำนมโค ถวายแก่รุกคเทวดาแมนางสุชาดาแมนางสุชาดาเกิดอะไรขึ้นเหรอปุนาถึงได้วิ่งหน้าตาตื่นมาอย่างนี้น่ะสงสัยรุกคเทวดาจะมาเตรียมรับเครื่องบวบานของแม่นางอยู่ที่ต้นทรายตรงโน้นแน่แล้วข้าเห็นมากับตาพระองค์มีรัศมีออกมารอบตัวดูงดงามจริงๆพวกเจ้าเร่งมือเข้าปุนาจะรีบไปนำถาดทองคำมาใส่ข้ามัทุปายาต เราจะได้รีบนำไปถวายท่านรุกเทวดาความปรารถนาที่บนบานไว้ได้รับผลสำเร็จแล้วข้าแต่ท่าน ข้าพเจ้าขอถวายข้ามัทุปายาตกับภาชนะทองที่รองใส่มานี้ขอท่านจงรับไว้ด้วยเถิด เราขออธิษฐานว่าถ้าจะได้จรัสรู้พระอนุตระสัมมาสัมโพธิญาณขอให้ถาดท,ทองนี้ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปแต่ถ้าไม่สำเร็จสมประสงค์ก็ขอให้ถาดนี้ลอยล่องไปตามกระแสน้ำเถิด เพิ่งจะมีพระพุทธเจ้าสามพระองค์ตสรสลูธรรมไปเมื่อไม่นานนี่ก็กำลังจะมีพระพุทธเจ้าตรัสลูธรรมเกิดขึ้นอีกพระองค์หนึ่งแล้วสินนะ เราเป็นพราหม์ชื่อว่าโสธิยะเห็นท่านแล้วรู้สึกลืมสายศรัทธาเราขอมอบยาคาแปดกรรมนี้ให้ท่านขอท่านจงรับไว้ด้วยเถิด ตราบใดที่เรายังไม่ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาถึงเลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไปเหลือแต่นั้นเอน็นกระดูกก็ตามทีเราจะไม่ลุกไปจากบรนลันนี้